สวัสดีจ้า อยู่กับช่องหนูวิ channel เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้หนูก็สิพามาเบิ่งน้ำท่วมสารคามเด้อจ้าพี่น้อง นี่เด้อจ้า น้ำท่วมนาเด้อจ้าพี่น้อง เด้อจ้า นี่น้ำท่วม เด้อจ้าพี่น้อง ไปไม่ได้ นี่เด้อ <coughs> แถวหมู่นี้เป็นน้ำหมดเด้อจ้าแล้วมันถูกน้ำมันท่วมเด้อจ้าพี่น้อง หนูขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า